คุณผู้ชมคะเมื่อพูดถึงเกาะกงเป็นหนึ่งในเมืองรองของประเทศกัมพูชาที่มีความสำคัญอย่างมากในเชิงเศรษฐกิจนะคะแล้วคนไทยน่าจะได้เรียนรู้อะไรจากการเติบโตของเมืองนี้ไปติดตามใน ASEAN Connect กับคุณทิวลิปนาคสมภพเปล่าค่ะ
ASEAN Connect วันนี้นะคะคุณผู้ชมจะยังอยู่ที่เรื่องแถบแถบตะวันออกของประเทศไทยนะคะ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราคุยกันถึงเรื่องเส้นทาง อาร์ สิบ ที่เชื่อมต่อเศรษฐกิจระหว่างประเทศไทยกัมพูชาและเวียดนาม วันนี้ค่ะจะมาคุยกันถึงเรื่องเกาะกงของประเทศกัมพูชาค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับคุณทิวลิปครับท่านผู้ชม ASEAN Connect ทุกท่านครับ
ค่ะพูดถึงเกาะกงเนี่ยมันเชื่อมโยงกับเส้นทาง อาร์ สิบ อย่างไรคะอาจารย์มันมีความสำคัญทางนัยยะทางเศรษฐกิจอะไรยังไงคะ
เส้นทาง อาร์ สิบ ถือว่าเป็นเส้นทางเศรษฐกิจที่สำคัญของสามประเทศก็คือไทย กัมพูชาและก็เวียดนามนะฮะเส้นนี้ก็ผ่านเกาะกงครับ
ค่ะ
ปกติเวลาเราพูดถึงคุณทิวลิปครับเราพูดถึงกัมพูชาเนี่ยจะพูดอยู่สัก สองสาม เมือง สองสาม จังหวัด พนมเปญเสียนุประมาณนี้ นะแต่หนึ่งหนึ่งเมืองหนึ่งจังหวัดที่น่าสนใจและก็เป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจจังหวัดรองก็คือเกาะกงนี่แหละครับ
ค่ะ
มาฟังนะครับว่าทำไมผมมองว่าเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจจังหวัดรองที่น่าสนใจมากครับ หนึ่งครับเกาะกงนี่นะฮะติดจังหวัดตราดนะแน่นอนที่สุดครับเศรษฐกิจต้องมาจากการทำมาค้าขายชายแดน นะฮะสองท่องเที่ยว นะครับสามเรื่องของการลงทุนอุตสาหกรรมนะฮะ ประเด็นต่อไปครับเกาะกงเนี่ยติดอยู่กับจังหวัดโพธิสัตว์และจังหวัดพระตะบองนะครับทำไมสำคัญยังไงฮะสองจังหวัดนี้เป็นจังหวัดที่เป็นเมืองเกษตร ปลูกข้าวปลูกมะม่วงปลูกมันสำปะหลังปลูกข้าวโพด ในโพธิสัตว์จังหวัดโพธิสัตว์นี่นะครับห่างจากจังหวัดเกาะกงประมาณร้อยกว่ากิโลนี่นะฮะแต่มีเขตเศรษฐกิจพิเศษเพียงหนึ่งหนึ่งเขตเท่านั้นเอง แต่ที่เกาะกงมีประมาณหก เกาะกงเนี่ยเป็น จังหวัดที่มีเขตเศรษฐกิจพิเศษมากเป็นอันดับสามของกัมพูชานะครับ
หกที่เลยเหรอคะ
จินตนาการดูนะครับว่าเกษตรจากโพธิสัตว์เมืองหลวงของเกษตรโพธิสัตว์พระตะบอง ส่งมาทั้งสดและมาแปรรูปที่เกาะกง
ค่ะ
ส่งไปบนเส้นทางเศรษฐกิจ อาร์ สิบ เนี่ยโอ้โหมูลค่ามหาศาลแน่นอน
อืม
นะฮะ ต่อไปครับเกาะกงติดกับศรีหนุวิลจังหวัดศรีหนุวิลนะครับไม่ต้องพูดถึงฮะศรีหนุวิลเป็นท่องเที่ยวนะฮะเป็นอุตสาหกรรมนะเป็นท่าเรือขนาดใหญ่มีทางด่วนพนมเปญศรีหนุวิล ต่อไปอีกครับไปกัมไปเวียดนามฮะมีเกาะฟูก๊วกซึ่งเป็นเกาะ destination สำคัญของเวียดนาม นะเพราะฉะนั้นดูทีฮะเกาะกงเนี่ยรายล้อมไปด้วยจุดต่างๆทางด้านเศรษฐกิจสำคัญนะฮะทั้งสิ้นเลย แล้วก็จีนเข้าไปปั้นที่จะให้เป็นหนึ่งท่าเรือสำราญ
อืม
สนามบินเขต commercial park และก็เขตอุตสาหกรรม ผมคิดว่าในหลังจากนี้เป็นต้นไปนะอีกห้าปีสิบปีข้างหน้าเผลอๆจังหวัดเกาะกงมีเศรษฐกิจดีกว่าจังหวัดตราดบ้านเรานะ
จังหวัดตราดของเรามักจะไม่ค่อยได้รับการพูดถึงในฐานะเมืองเศรษฐกิจนะอาจารย์เอาจริงๆแล้วคือคือพูดถึงในฐานะเมืองท่องเที่ยวเนาะแต่ถ้าพูดถึงอุตสาหกรรมส่วนใหญ่ก็จะหยุดอยู่ที่ระยองใช่ไหมคะ
ครับ คุณเออใช่ฮะคุณทิวลิปฮะในจังหวัดตราดเนี่ยถูกประกาศเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษ
ค่ะ
แต่ผมคิดว่าวันนี้จังหวัดตราดถ้ามองเกาะกงเนี่ยนะฮะสิ่งที่เกาะกงกำลังพัฒนาไปเนี่ยจังหวัดตราดต้องกลับมามองตัวเองนะครับว่าเออเราจะพัฒนาเขตอุตสาหกรรมหรือพัฒนาอุตสาหกรรมแข่งกับเกาะกงหรือเปล่า
ค่ะ
ผมว่าพัฒนาแข่งกันเนี่ยน่าจะลำบากนะน่าจะสู้เกาะกงไม่ได้
อืม
เพราะนั้นจังหวัดตราดเขตเศรษฐกิจพิเศษจังหวัดตราดต้องมาดูนะฮะว่าจะเอื้อเสริมสนับสนุนอุตสาหกรรมของเกาะกงยังไงในเขตอุตสาหกรรมของเกาะกงถ้าแข่งน่าจะลำบาก
ค่ะ
นะที่สำคัญนะน่าจะไปเน้นเรื่องของการที่จะไปบริการด้านโลจิสติกศูนย์กระจายสินค้าแบบนั้นเสริมให้เขาหรือเขามาเสริมให้เรามากกว่าถ้าไปแข่งกันน่าจะลำบาก
ก็ฟังดูเหมือนหลายๆอย่างที่ที่อาจารย์มาเล่าให้ฟังนะคะกับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศรอบๆเราแล้วเนี่ย
ครับ
สุดท้ายแล้วเราต้องการจะแข่งนั้นน่าจะเป็นเรื่องยากกับทุกที่เลยนะอาจารย์เราต้องเราต้องคุยกันแล้วทำยังไงให้เราจะแบบดันไปด้วยกันมากกว่าใช่ไหมคะ
ใช่ เราเราไม่ค่อยคุยกันหรือเรามองเราคือประเทศไทยมองภาพตัวเองไม่ค่อยชัดว่าเอ๊ะ ในแง่ของอุตสาหกรรมเนี่ยถ้าเป็นเรื่องของที่เน้นแรงงานเนี่ยปล่อยให้เขาไปเถอะปล่อยประเทศเพื่อนบ้านทำไปนะฮะเราไปเน้นเรื่องแรงงานที่แข่งกับเขาไม่มีทางที่จะแข่งได้
อืม ค่ะ
แต่เราจะช่วยยกระดับของเขาอุตสาหกรรมอย่างไรในการพัฒนาอุตสาหกรรมที่เราสูงกว่าเช่นเรามีนวัตกรรมที่พอสมควร นะฮะเรามีการสร้างมูลค่าการผลิตของสินค้าอุตสาหกรรมมากกว่าในประเทศเพื่อนบ้านมาเสริมเติมแต่งกัน ผมว่าตรงนี้จะทำให้ทั้งสองทั้งประเทศไทยและประเทศเพื่อนบ้านโดยเฉพาะยิ่งใน
อืม
เอ็กซ์ เอ็กซ์ ใน ซี แอล วี เนี่ยนะครับจะไปด้วยกันแต่วันนี้มันไม่ค่อยได้คุยกันเพราะฉะนั้นต้องวางตำแหน่งว่าเราจะเป็นเอ่อเป็นท่องเที่ยวแบบ low carbon นะฮะปลอด ซี โอ ทู นะฮะ ซี โอ ทู เป็นศูนย์อะไรประมาณนี้นะครับตราดนะผมหมายถึงตราดนะเราจะเน้นเรื่องการค้าชายแดนเราจะเน้นเรื่องการเกษตรอุตสาหกรรมปล่อยให้เกาะกงทำไป
ค่ะ
แต่เราจะไปเสริมด้านโลจิสติกเชื่อมด้านการขนส่งนะการอำนวยความสะดวกการค้าซึ่งกันและกันเพราะเป็นสองจังหวัดชายแดนติดกันอันนี้จะได้ประโยชน์มากกว่า
อืม
แล้วเกาะตราดก็ต้องคิดให้ดีนะฮะว่าเกาะกงหน้าตาเกาะกงจะเป็นอะไร
อืม
ต่อไปต่อไปเนี่ยนะครับ อาร์ สิบ ผมคิดว่าน่าจะเป็นสี่เลนนะ ต่อไปน่าจะเป็นสี่เลนโอ้โหจะวิ่งกันสบายเลยในการขนส่งสินค้าแล้วก็จากโพธิสัตว์มาถึงเกาะกงเนี่ยกำลังถนนกำลังจะเสร็จโอ้โหเพราะนั้นการขนส่งของ
ค่ะ
ระหว่างเมืองเกษตรของกัมพูชามาถึงเมืองเศรษฐกิจรองอย่างเกาะกงเนี่ยต่อไปก็จะคึกคักมากขึ้นเพราะนั้นตราดต้องมามองตำแหน่งตัวเองนะว่าวางไว้ยังไงผมเสนอตรงนี้ครับต้องเป็นเมืองเกษตรนะท่องเที่ยวแบบ low carbon นะฮะเมืองการค้าชายแดนอุตสาหกรรมก็เสริมให้กับเกาะกงไปเถอะนะฮะเสริมให้กับเกาะกงเราเอาของของเขามาเติมอุตสาหกรรมบ้านเราจะดีกว่าหรือเปล่าอันนี้ต้องฝากไว้ให้ทางรายการ
อืม
ASEAN Connect คิดด้วยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณอาจารย์มากค่ะวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ ถ้าฟังจากอาจารย์นะคะ ก็จะรู้เลยว่าอย่างไรกัมพูชาเขาไม่รอนะคุณผู้ชม เกาะกงกับเส้นทาง อาร์ สิบ เนี่ยจะต้องมีเศรษฐกิจที่คึกคักมีชีวิตชีวาแน่นอนในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านะคะ ทีนี้จังหวัดตราดของเราเนี่ยก็คงต้องมาดูแล้วว่าจะทำอะไรได้บ้าง ที่จะเจริญเติบโตควบคู่ไปด้วยกันค่ะ และนั่นคือทั้งหมดใน ASEAN Connect วันนี้ค่ะ